ถ้าเป็นต่างประเทศนะวัดนี่โดนโดนฟ้องถูกเรียกเงินเยอะนะ แต่ว่าเมืองไทยเนี่ย โดยเฉพาะวัดชนเนี่ยฉัน แจ้งตำรวจแล้วจะมาจับคนที่ล้ม อ๋อเพราะทำให้บล็อกฉันเสียหาย <laughs> ก็ก็ขอให้ทุกคนได้เข้าใจว่าเราปรับเพื่อจะ ให้พื้นที่ที่เราใช้มาเป็นเวลาถ้าในหินโค้งเนี่ยประมาณราวสิบ แปดสิบเก้าปีนะ นอกหินโค้งนี่ก็ประมาณราวสิบปีนะ นั้นก็ขอให้รู้ว่าเราต้อง ปรับถ้าตรงไหนพยายามช่างเขาเก่งเขาบอกจะไม่พยายามไม่กระทบ ในการที่ทำงานของวันอาทิตย์ที่เป็นน้ำใจของยอดเยี่ยมที่เราทั้งหลายใครเห็นประโยชน์ก็ช่วยกันคนตารางสองตารางเมตร ก็สำเร็จได้ตามที่เราต้องการ วัดชลประทานไม่ได้ สองเรื่องนะที่วัดไม่มีนะท่านรู้ พูดได้เต็มปากเลยหนึ่งไม่มีกองทุนวัดนี้ไม่มีกองทุนนะ สองวัดนี้ไม่มีมูลนิธินะ สองเรื่องนี้ไม่มีนะ หลวงพ่อท่านสั่งไว้เราจึงจะรู้ว่าเงินนี่อย่ามาเป็นกองทุนสะสมไว้ที่วัด ให้เงินไปสะพัดอยู่กับชาวบ้าน เขาจะได้ลงทุนทำนั่นทำนี้ วัดมากักตุนไว้อยู่ในรับในให้งอ นี่คำสอนของพ่อ มูลนิธิก็ไม่มีนะ นั้นเรามีอะไรมีใจอะ ทำอะไรก็ทำทำจบก็จบไป ไม่ได้คิดว่าต้องทำเพื่อวัดแข็งแรงแต่ชาวบ้านลำบากนี่ก็ไม่เอา นี่คือหลักของพวกเรา ขอ ช่วยรักษาแบบหลวงพ่อแบบนี้ไว้บ้างนะ หลวงพ่อนี่พิเศษนะเงินที่โยมทำบุญรับ ไม่ปฏิเสธนับด้วย เขาบอกไม่นับไม่ได้เดี๋ยวใส่ซอง แล้วเวลากลับไป เงินขาดสักพันแล้วฉันจะเอาไหนมาเติมอ่ะ ไม่มีหลวงพ่อไม่รับไม่เอาศรัทธามาจากแบบที่หกเมตรไม่เอา แล้วถ้าเกินอ่ะ กลับไปถึงบ้าน ก็เกินไปแล้วสามพัน จะมาบอกฉันว่าเกินฉันก็เขียนไปแล้วอ่ะ นั้นนับเสียนับเสียเรียบร้อย เงินไม่ชั่ว นี่คือหลักของพ่อเงินไม่ชั่วแต่คนเอาเงินไปใช้ผิดประเภทชั่ว
ฮะ หิวข้าว เพิ่งอิ่มมา
นั่นคือ คำสั่งแนะนำที่ชัดเจน นั้นเราถือปฏิบัติก็ขอเจริญพร
น้อมกราบถวายความเคารพ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชวชิรธรรมปานีหลวงพ่อเจ้าวาด พระเถระทุกรูปด้วยความเคารพเจริญพรไปยังศรัทธาสาธุชนญาติโยมทั้งหลาย ที่ชมการถ่ายทอดสดอยู่ทางบ้าน และญาติโยมที่อยู่ณลานธรรมลานดินโค้ง ฟังหลวงพ่อจบแล้วก่อนใส่บาตรฟังกติกาสองสามเรื่อง เรื่องแรกอาหารของโยมที่เตรียมไปใส่บาตรจะเป็นของคาวของหวาน อาหารสดอาหารแห้ง โบราณว่าจบเสียก่อนยกขึ้นเหนือศีรษะตั้งความปรารถนา เมื่อโยมมาใส่บาตรแล้วไม่ต้องนั่งแล้วตอนนี้พวกเราจบมาเรียบร้อยแล้ว เรื่องที่สอง เมื่อโยมเริ่มใส่บาตรเริ่มแล้วจะเริ่มที่พระรูปใดก่อนก็ได้ แต่เมื่อเริ่มแล้วให้วนขวามือเดินขวาไม่เดินซ้ายวนขวาไม่วนซ้าย โยมเตรียมมาเยอะกับข้าวมากกว่าจำนวนพระก็วนรอบที่สองได้แต่ไม่ย้อนสอนไปทางเดียวกันจะได้ไม่ติดขัด รองเท้าไม่ต้องถอดนะ เพราะว่าพื้นก็ไม่ได้ว่าสะอาดอะไร นะไม่คือว่าไม่ได้สกปรกหรอกแต่ว่าบางทีบางครั้งเราใส่ถุงเท้ามาแล้วตอนนี้พื้นมันก็รู้สึกมันเปียกๆด้วย งั้นโยมไม่ต้องถอดรองเท้าสบายใจพระนั่งที่สูงแล้ว นะส่วนโยมจะถอดก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่เมื่อถอดแล้วโยมจะไม่ขวางทางเดินเพราะเดี๋ยวมีผู้มาใส่บาตร นะเรียกว่าทั้งโยมผู้สูงอายุทั้งเด็กทั้งวีลแชร์เข้ามาถ้าเดินสะดุดล้มรองเท้าเราก็เป็นการไม่สบายใจทำดีแล้วอย่าให้ใครต้องเดือดร้อนนะจำไว้นะโยมนะเอาละโยมเริ่มใส่บาตรได้ วันนี้ท่านใดประสงค์ต้องการที่จะร่วมบุญกับทางวัด นะหลวงพ่อเขาพูดไปแล้วมาก็ย้ำอีกครั้งว่าตอนนี้วัดเนี่ยกำลังปรับ นะ พื้นนะเนื่องจากพื้นไม่เสมอ สร้างมาหลายปีแล้ว นะฝนตกทุกวันมันก็ทรุดไปตามกาลเวลาและรากไม้ด้วยมันก็ชอนชัยทำให้พื้นเนี่ยที่เดินแบบสบายๆได้เรียบกลับไม่สม่ำเสมอ เวลาโยมเดินสะดุดมีที่หลุมที่สูงที่ต่ำ ปรับทั้งรอบนอกรอบใน ตอนนี้เริ่มแล้วเริ่มจากทิศตะวันออกเริ่มจากหน้าดูด้านโน้นลงนะ จากไอ้ ลานดวงตามาแล้ว นะจากนั้นเนี่ยโยมท่านใดประสงค์ต้องการจะร่วมบุญ นะปรับพื้นที่ปูตัวหนอนเหมือนเดิมนี่แหละไม่ได้เทพื้นแบบพื้นซีเมนต์นะเพราะอย่างนั้นไม่ได้ต้นไม้ก็อยู่ไม่ได้เพราะมันร้อนด้วย ทำอย่างนี้แหละแต่ปรับให้เสมอเท่านั้นเอง ถ้าโยมต้องการร่วมทำบุญวันนี้ก็ได้เลย นะตารางเมตรละสองร้อยบาท นะโยมทำไว้สัก ตารางเมตรก็หนึ่งพันหนึ่งตารางเมตรหรือไม่มีมีไม่มากมีไม่พอสิบบาทยี่สิบบาทก็ได้หมดเลยไม่ปฏิเสธบุญโยมนะแต่ถ้าโยมต้องการที่จะทำบุญดังที่กล่าวแล้วก็สามารถที่จะไปที่เจ้าหน้าที่ด้านหลัง นะขอ ขอได้ขอใบ นะ อนุโมทนาก็ได้นะให้ท่านเขียนให้ได้นะหรือถ้าโยมบอกว่าไม่เป็นไรฉันต้องการทำบุญสบายสบายก็หยอดตู้ก็ได้
วันนี้วันเกิดแม่ไม่เหรอ
นะไม่ต้องการออกเสียงเรียงนามอะไรก็หยอดตู้ก็แล้วกันได้อย่างนี้ได้ นะนี่ก็คือท่านต้องการท่านใดที่ประสงค์จะร่วม นะปรับพื้นที่เพื่อความสะดวกนะในการมาทำบุญตรงนี้ใช้ทุกวันโยม ตรงนี้ถ้าเปรียบแล้วเหมือนลมหายใจไม่เคยหยุด นะใช้ทุกวันเช้าเวลาหกโมงสามสิบนาทีพระก็มาแล้วมานั่งบนอาสน์แล้ว โยมก็มาทำบุญตักบาตรใส่บาตรนะถึงเวลาเจ็ดโมงครึ่งถ้ามาข้อเพลก็สิบโมงครึ่ง ถึงสิบเอ็ดโมงครึ่งทุกวันเลย นะไม่เคยว่างเว้นจากญาติโยมตรงนี้นั้นโยมทำบุญแล้วได้ประโยชน์อย่างแน่นอน นะวันนี้ไม่สะดวกไม่เป็นไรวันหน้าก็ได้ นะ แรกก็คือบุญนะปรับพื้นที่เรื่องที่สอง วันอาทิตย์ที่ยี่สิบห้านะอาทิตย์หน้าเนี่ยนะ ทางมหาวิทยาลัยปทุมธานี นะจะได้นะ ทำเรื่องที่ดีก็คือเชิดชูเกียรติ นะหลวงพ่อของเรานะ คือพิธีถวายปริญญาศิลปศาสตร์ ดุษฎีกิตติมศักดิ์ นะ พิธีถวายปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขา วิชาการจัดการประเภททั่วไปในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมคืออาทิตย์หน้า นั้นตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปโยมนะมาร่วมแสดงความยินดี นะว่าวัดเราวัดชลประทานเรานะหลวงพ่อได้มาหลายใบแล้ว นะ คือเห็นความสำคัญเห็นสิ่งที่หลวงพ่อทำเป็นที่เป็นประโยชน์ แม้ไม่ได้เรียนจบด็อกเตอร์แต่เห็นความสำคัญ เห็นความเป็นที่ถวาย
Happy Birthday ค่ะสุขสันต์ วันเกิด
หลายมหาลัยจึงได้นำ
สุขภาพแข็งแรงค่ะ
ใบปริญญามาถวายหลวงพ่อนั้นเราในฐานะเป็น ในฐานะที่เรา เป็นลูกศิษย์ลูกหาของ ของท่าน นะเราก็มาร่วมกันแสดงความยินดี
ใช่ สั่งเยอะอะ
แสดงมุทิตาสักการะยินดีด้วย
เดี๋ยวไม่ได้สั่งแล้วจะแย่
นะกับหลวงพ่อนี่ก็วันที่ ยี่สิบห้าก็มาตั้งแต่เช้า
<chuckles> ไม่มีความสุข
นะ ถ้าฝนฟ้าไม่มีก็เราใช้ใช้ที่นี่แหละลานธรรมลานอิงโถระเวงดอกไม้ใจ
โอ๊ยตาย ๆ ๆ ๆ
แต่ถ้าว่าฝนฟ้าไม่อำนวยก็ไปที่อาคารปัญญาอาคารสถานด้านหน้า นี่ก็คือวันที่ ยี่สิบห้านะประชาสัมพันธ์โยมทราบด้วยถึงกัน ส่วนโยมท่านใดประสงค์ที่จะร่วมบุญ สวัสดีค่ะสองคนพี่น้องเหรอ ท่านใดประสงค์ต้องการที่จะติดต้นผ้าป่าต้นนี้ เป็นต้นผ้าป่าเพื่อรวบรวมปัจจัย ไปสมทบสร้าง นะคลินิก พระวัดชลประทาน นะคลินิกสงฆ์วัดชลประทาน ญาติโยมทั้งหลายวัดชลประทานมีพระภิกษุสงฆ์อยู่จำนวนร้อยกว่ารูป ฉะนั้นเนี่ยเมื่อสุขภาพมีปัญหา นะเราก็อาศัยเบื้องต้นในวัดมีคุณหมอมีพยาบาลมาช่วยดูแล นั้นท่านใดประสงค์ที่จะร่วม นะที่จะ ให้หนู นะร่วมที่จะสร้าง คลินิกสงฆ์เพื่อดูแลสุขภาพของพระสงฆ์โยมก็สามารถติดต้นผ้าป่าต้นนี้ไว้ได้ นะตอนนี้ใกล้แล้วเสร็จแล้วโยมใกล้แล้วเสร็จแล้ว แล้วก็ ก็จะอบรมพระนะ ดูแลเวลาพระภิกษุสงฆ์นะอาพาธเป็นเบื้องต้น ก่อนที่จะส่งถึงมือหมอดูแลเบื้องต้น นะเพื่อแบ่งเบาภาระกับคุณหมอกับพยาบาลซึ่งแต่ละโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้เนี่ยคนเยอะมาก นะแต่ละโรงพยาบาลเนี่ยไปแล้วตั้งแต่เช้าตรู่นู่นกลับมืดค่ำบางทีกว่าจะได้ถึงคิวเนี่ย อาจากนั้นเนี่ยนะพระจะไปนั่งคอยนั่งรอบางทีก็นะก็สงสารโยมเหมือนกันแหละ นะเวลาพระไปเนี่ยโยมก็เมตตาพยาบาลเมตตาให้พระเข้าขอพระตาถังมีเวลาจำกัดที่เอานี่กระดาษนี่กระดาษเอา นี่เอา พระมีเวลาจำกัดในการฉันภัตตาหารเพลจำเป็นจะต้อง นะ ให้ความสะดวกกับพระสงฆ์โยมทำไมโยมนั่งคอยนานแล้วพระมาถึงแซงโยมเลยนะนะฮะอันนี้วัดก็แบ่งเบาภาระคุณหมอคุณ